อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ไม่ใช่แรดฟอร์ด ตำนานแมนยูชี้ ตัวการทำฮอยลุนไร้สกอร์ในศึกพรีเมียร์ลีก พอล สโคลตำนานกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าบรูโน่ แฟร์นันด์กัปตันทีมปีศาจแดง ควรให้ความช่วยเหลือลาสมุส ฮอยลุนมากกว่านี้ ฮอยลุนย้ายมาจากอตาลันตาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้จะยิงไปแล้ว ห้า ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ในพรีเมียร์ลีกเขายังทำประตูไม่ได้เลย รวมถึงนัดล่าสุดที่ปีศาจแดงเอาชนะลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ ซึ่งสโคลอยากเห็นโบโน่ช่วยฮอยลุนมากกว่านี้ ผมคิดว่าเด็กคนนี้ต้องการความช่วยเหลือ ผมคิดว่าบรูโน่ต้องมาอยู่ใกล้ๆเขามากขึ้น เขาจำเป็นต้องพยายามประสานงานกับฮอยลุน ผมคิดว่านั่นจะทำให้ฮอยลุนระเบิดฟอร์มได้ งงเป็นไก่ตาแตก เจมี่ เรดแนปไม่อยากเชื่อแมนยูฟอร์มแรงในพรีเมียร์ลีกนาทีนี้ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ ในบทบาทกูรูลูกหนังยอมรับรู้สึกประหลาดใจจริงๆ ที่ได้รู้ว่าแมนยูคือสโมสรที่โชว์ฟอร์มเข้าฝักที่สุดในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ หลังเปิดลังเฉือนน้องใหม่ลูตันทาวน์หืดจับ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ชัยชนะแมตช์ล่าสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ส่งผลให้ปีศาจแดงของเอริกเทนฮากเก็บไปแล้ว สิบสอง แต้มใน ห้า เกมลีกล่าสุด ไล่ตั้งแต่พลิกนรก ทดเจ็บแซงเบรนท์ฟอร์ด บุกเชือดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง ขั้นกลางด้วยแพ้แมนเชสเตอร์ดาร์บี้คาบ้าน สามศูนย์ ก่อนไปเฮถึงถิ่นโฟแลม หนึ่งศูนย์ สดๆร้อนๆ ยิง หนึ่ง เม็ดเหนือลูตัน ผลลัพธ์ดังกล่าวเกิดขึ้นมันช่างสวนทางกับภาพรวม ใน สอง ปีอันน่าผิดหวังของกุนซือเอริกเทนฮาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีก หลังโดนโคเปนเฮเกนเผาเครื่องไป สี่สาม เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทำสถิติแพ้ไปแล้ว เก้า ในรอบ สิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ ขณะที่แนวรุกก็ยิ่งน่าผิดหวัง มีแค่แรดฟอร์ดคนเดียวเท่านั้นที่ใส่สกอร์ได้ในซีซั่นนี้ รวมถึงลาสมุส ฮอยลุน ความหวังใหม่วัย ยี่สิบ ก็ยังไร้ประตู แต่ผิดกับ ยู ซี แอล ที่กดไปแล้ว ห้า ตุงด้วยกัน พวกคุณไม่มีทางเดาถูกแน่ๆ ว่าแมนยูเป็นทีมฟอร์มดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก มันเหมือนโรงละครน้ำเน่าอย่างไงอย่างนั้น ทุกๆสัปดาห์มีแต่ปัญหาประเดประดังทั้งในและนอกสนาม มันไม่มีความรู้สึกแบบว่าพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีเลย ไหนจะผลการแข่งขันในแชมเปี้ยนส์ลีกที่เลวร้าย นึกภาพออกใช่ไหม ว่ากำลังสร้างทีมกลับมาอย่างเชื่องช้า เอริกเทนฮากตกอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาล ทีมของเขาห่างไกลจากการเล่นได้ดี ฮอยลุนดูเหมือนจะไม่สามารถแจ้งเกิดบนศึกพรีเมียร์ลีกอย่างที่เขาทำได้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ถึงอย่างไรผมคิดอย่างนี้นะ พวกเขาแค่แสดงให้รู้ว่าบางครั้งเราจะได้เห็นความกดดันที่ผู้จัดการทีมต้องเจอ และมันต้องอาจสร้างความรู้สึกตามมาว่าผลลัพธ์นั้นสวนทางกัน ผลงานที่ออกมามันไม่ได้คู่ควรเลย ตามหลักเหตุผล เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงย้ำคำเดิมขอเวลาอีกไม่นานบรรดาแนวรุกปีศาจแดงจะสามารถยิงประตูและทำผลงานน่าประทับใจในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ย้ำคำเดิมขอเวลาอีกไม่นานบรรดาแนวรุกปีศาจแดงจะทำผลงานได้น่าประทับใจแม้ชัยชนะเหนือลูตันทาวน์ได้ หนึ่งศูนย์ จะต้องพึ่งพาเซนเตอร์แบ็กให้ยิงประตูชัยก็ตาม ชัยชนะเหนือลูตันทำให้แมนยูขยับขึ้นรั้งอันดับหกของตารางโดยผลชนะเจ็ดแพ้ห้า และเหลือตามหลังโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแค่สามแต้มเท่านั้นก็ลิเวอร์พูลลงเล่นในวันอาทิตย์ อย่างไรก็ตามถือเป็นอีกเกมที่แนวรุกของเทนฮากทำผลงานได้น่าผิดหวังต้องพึ่งพากองหลังอย่างดิเลเลิฟช่วยยิงประตู ขณะที่ลัสมุสฮอลุนถูกขวางโอกาสทองเอาไว้โดยซูเปอร์เซฟของมาเซนคามินสกี้ในด่านทีมเยือน ส่วนมาคาร์ฟอร์ดอเลฮันโดกานาโชอันโตนี่และอองโตนี่มาซิยาล้วนแต่เล่นได้แย่ ผลที่เกิดขึ้นทำให้สิบสองนัดผ่านไปของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้บรรดาแนวรุกของแมนยูทั้งศูนย์หน้าและตัวริมเส้นยิงรวมกันได้แค่หนึ่งลูกถ้วนจากแรดฟอร์ด นอกนั้นทุกคนไม่สามารถยิงประตูได้เลยยอดรวมทั้งทีมอยู่ที่สิบสามประตูจากสิบสองนัด แม้กระนั้นเทนฮากยังกล่าวว่า เกมนี้เราสร้างโอกาสดีๆกันได้แล้วและมันเป็นเรื่องดีรวมถึงหวังว่าสัปดาห์นี้รัสมุสฮอลุนก็ยิงรวมไปแล้วห้าประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก ผมมั่นใจว่าเขาจะทำได้แบบเดียวกันในพรีเมียร์ลีกส่วนแรดฟอร์ดก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาสามารถทำประตูได้ทุกเมื่อตอนนี้ในเวลานี้เขายังไม่ยิงแต่เดี๋ยวมันมาแน่นอนตราบใดที่เราสามารถสร้างโอกาสได้ประตูก็จะมาผมมั่นใจ